เกลลลดาบดเวติโกกละควายตากระสวนดีภาอดีโกกาวบเวติวิดีโอคลิปใครเนาะอดียวก็เดีวกช่ตโกดีาเว้ที่นี่เว้ดาเลยยูทูบเนาะท็อปดาราเอาว้ยู่ที่โพลเขาแล้วมหาเนี่ลิเนาะเอาเวตาเกตากลนี่เกเวดาเอาไ้ตาปปควาเลเอาวชิการตุตึกาเนาะโดเอาวด ตบวกควาเลอากาศิกากรีนตึกละคาชิกากรีนกะดีชุงดาลบวกกะบิยามบุนนอหลนตึกกะควาเมซาตึกกะควาเลอาเวเลฮีนิวะดาฟงเลบังเจกเอาโอแล้วกอนอเมริกาหนอเกเวดากะสิตราตึกหนอดอตากาชิกาตึกดุระดีเมเวดาเอ่อเตงมุนิดาอัตโกหนออาเวขิกายเนอเฮปาพราทวาดาตากที่ผู้ก่อพูด เลอวิดีโอไข่เนาะก็ดาเก็บเทคคลิปนี่เนาะอันละคนดูก็ดูเซิร์ฟนี่เนาะอ่าเซิร์ฟนี่ดูบัดเนาะเกวีดาอินโทรที่เจาะโฟกตาก็มูลไข่เนาะอ่าเกเตอร์นี่เดอเวดาเกเกวีดาอ่าถ้าว่าหมู่อักขีเกเตอร์เนาะดามิวสิคโดดากระตุติดิฟายแล้วโหตอนนี้อเวเฮทอดเตเวนาบ้ากาเนาะอ่าแตงมุนิดาอัตตะปกขวาเนาะตกะขอเลยประกัวมีเลเบิร์ดเทคนิคถ้าตกะนี้ นอยชงตเเมปพัฒป์สตาะสกุนี่หรือแเกปตนนมอนอกาัากู้ยิ่งสนักเียะยิ่งปัุาสิ่กบบามรืุะนี่ตัเล่เบิร์ดเทคนิคเอาเวเตงโมนิดาอัตตาปกควาดไเนี่ยสารมาเลยอาเวเตงโมนิดาอัตตลอมมาเกทอรวิอาล็อกฮีตุเลอสตอนนาลิกคเนี่ยกระทาบัดเซอร์นี่หนอนอคิชิลยซอยเนี่กะเุืเซนี่หอ ประเหน้าคืเบิร์ตเทคนิคตระหนี้เฮทอปลาท่ออัตราที่น o t มีบ้างประที่เอาไวเฮทอลูเจอตามูต่ารรน n o มีบาเนาะประที่เราเอาเฮทอสิกโตตาแลชีวีปูปลาทออัตราที่น o จีเจอลูเจอต่ามูต่าแรนที่ถ่าย not มีน o t มีบ้างอนาคตตั้ตอนนี้รอชมมุ่งสินะแต่ใครนี่ เนาะอาคนแต่เราดี่ลยแต่ไม่ใช่ย่างเดียวกันนะเลยชู่มงตักาีิกันเนาะเราสื่อที่จะ拍เอ่อจะวิดีโออภพราศิสิโก้พวกนี้เอาเวดูอู้ทศิโก้ไปด้ตักอีกว่าเนาะบากาโดต้ามูต้าราตคายนี่เนาะเอาคนแต่ตอนนี้ต้ามาตันดีเลยนี่เนาะปกเะเลยกว่าเแกกว่าเนาะกว่าชัวว่าจะต้ากวมูอินโทรได้เจียวเนาะตามหาไม่เจอเลยครับคุณเบิร์ตอยู่ที่ไหนผมยังไม่ทราบเลยครับตอนนี้ถ้าเกิดได้ติดตามข่าว เิดออกมาพูดอะไรสักนิดนึงผมแนะนำให้ไปดูหนังผีค่าขยังแต่ก่อนแล้วกันแล้วค่วมามีใครมาทำแฟนเราน้องจะทำาไงบ้างไม่ใช่แค่ปกป้องอย่างเดียวค่ะผมไม่ไม่รับใจแค่นี้แค่นี้พูดมากไปเดี๋ยวจะเกิน <c oughs> แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยไม่รู้แหละว,วันนั้นนะ่ะคืนนั้นนะ่ะองจัดการบางอย่างแล้ว แกเอาเวเนี่ยมีเวลากับหมูอินโทรเนาะกับหมูอินโทรแล้วเอาเวอ่าท็อปดาราเนาะเอาเวดาเอ่อปาพราดึกว่าชูกวัยยุกว่าชูปูเวดาที่ละผ้าเนาะตะกิตักโหลดนี่สะเข้าไปอีกรอบเนาะดูเวขี้กันนี่อ่ะตะสิตักตัวดบมาตักสอที่ผ้านี่กับปลาทองเวดาเพเพอีกรอบเนาะเอาโคตอนนี้พอกันเล็กความอย่างกว่า เอาว้กะตูกบ้าขดอกมันะดุกีมันะดุกเลยเนาะบ้าขาดดแตงโมนีดาอาตาปกความเบิร์ดเทคนิคนา่ะไม่ได้มีโอกาสตามหาไม่เจอเลยับคุณเบิร์ดอยู่ที่ไหนผมยังไม่ทราบเลยตอนนี้เอาไว้ปัมาตากระซ่อนนย่เด้อเไว้ตีกว่าตีโดเวลาบ้าขาดดอเบิร์ดเนาะเลยแตงโมนี่ดาอาตาปกความุริซิโกวิบลอนนี่เด้อตาปกความลักกัชิกาสุกานนี่เดี๋ยวราตังินจิบานะ นาะเมียตาเล็กกี่เพลทต้าอุกี่เพลทซาตีหยาี่บ้าก็แต่ว่าผมก็แอบถามพวกพี่ที่สนิกกับโมนะครับเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้คุยเหมือนกอนันไม่มีอะไรต้าฟุควาชิกาซุซุกันไหนเดีดวยวกดนแตาซีกว่าซีโกวปว่เลยอ่า สิ尼亚โลซาเรโลซาโดแตงมูลาปุกิที่ดาพนี้บ้ากนาดอเบิร์ดตะกายนี่มีอาตจะเลอ้ยเลโชคกิจจะจ้าเลยเนาะบ้านบ้านเดี๋ยวไม่พอใจด้านนี้สิ尼亚ตาวตากิจเจีัวาเนาะเอาไว้เตวได้เลยพอใจด้านนี้เดอาตาเตเชืซาเลซาตุสิ尼亚ชิบาเนาะไม่เบิร์ดตระกันอาจจะเลอ้ยเไเลคุณเบิร์ดอยู่ไหนผมอยากตามหาเหมือนกันคุณเบิร์ดอยู่ที่ไหนผมอยากอยากอยากคุยกับคุณเบิร์ดเหมือนกันว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับ เอาไว้าด้เวสานเดสาเอดอสิ่าสิกนสาเอดลอูซสิกว่าไม่อตาอูกิจิเพลนอสาทะเลเตมุนิดาอตาตูอุลบานิดาไม่เวอากูอะามือทอกเลียบากอทอกเลียเออสาเอดอดสี่เาสิกนี่หรอตอนนี้คเบิดถ้าเกิดเบิดไตม่วีบลอนเนี่ยความมาตากซอสีกว่าตากกชิกาูฟันเต็เตวดนานั้นเมที่เบิร์ดเนี้ เราไม่หนักซีกว่าโอ้บ้าขาดเดิมมันนึกเรื่มมันนึกหลุ่เอ๊ะอาวดูนะครับก็ตอนนี้คดีอ่ะกำลังจะมีความคืบหน้าเยอะมากๆเลยอยากให้เอาเวเตเวตาชิจอีิซาเมที่เบิร์ดแตงโมนิดาอัตตาโฟควานิซาบาต้าเตียเปียวเลเบิร์ดคาคนี้ตามุตาระบ้าขาดเดิตงโมนิดาตามุตาระคาคาอินิหนอตาเกตากรูติภาพนี้เกเทอปาทอพาอาลีเอาเบิร์ดออกมา พูดอะไรสักนิดนึงมาให้กำลังใจให้กับพี่พีบานธาทิตย์แล้วก็รวมไปถึงทาง BSI ด้วยอย่างเงี้ยครับมิสซี่นีเตเวดาในเฮทโทกระต้เฮริเฮบาเปียกว่าหนอะกว่าละอัลลูเช่ในตาเอตอมือแตงโมนิดาอัตากิตากลุ่นติดไฟตึงหนอจิโมอเนอะลอชนารตาบ้านพระอาทิตย์ต่เรื่อบ้านพระอาทิตย์เนี่ยเกเวด้าอ่าสนธิลิมทองกูล อ,อ,อ่าตากุศอตเนียอโล่หนอเอาไว้ไม่ไว้ได้ตากุศอตเนียตาคาอาลอดตาคาเนาะเรืออาจารย์ปานเทพไม่เงี่ยอัจฉริยะไม่เงีหมอทวัดชัยไม่เงาะปลนอปวาระอลูเจตากตตากรวดที่ผ่าเนี่ยเลป่าพวกต่เป็นนี่เนาะตาชิกาสุดุวลยเตียวได้เลยเกือบ้าเลยเนออ่าเนือเฮท่อเฮรีเบาปวาร์ตี่ผ่านน e ี่สิโก้ครับเพราะทุกคนรวมไปถึงพวกมีพี่นักข่าวด้วยอยากจะเจออยากจะพูดคุยกับเบิร์ดเหมือนกัน เทวดาเล่าควก่อนน้าเด็กนอเอดที่นาเอดอกระตุตาโดนาป้าคือเสกเลกวามาทักส <t> ัตีไป้สกอนอป้าตาที่นาเสกเบิร์ดหรือโดยอาจจะเป็นอุบบที่เอาวันนีสายของเบิร์ดที่อยากจะเก็บตัวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยากให้เบิร์ดออกมาดูจะมีแต่ลกีเดอรนนาประโม่เทดาแล้ไม่ปล่อยเลจะต้องแต่เตบาหนออากุตตาดดนีเดบ้าตาบ้านเดนจะเก็บเพราว่าอ่ากัมาตาดีนี้ซีซแล้วเามยอดดีเดิรม่ปล่อยเลอตอเตบาคนีดิหเฮปับรังบ ไม่เลต่ดีนี่กวา่าจะมีกินจะลากกินนี่เด้อเตยวดาปรรดาผัวหมอตากินดขานี่นนผมแนะนำให้ไปดูหนังผู้หญิงฆ่าขใคร่ใจก่อนแล้วกันแล้ว,ลว,วค่อยมาวีบล้อนี้เนาะกัสซิสราหมอทวัชชัยตะกันนี่เด้ออเวเตเวด้าเบิร์ดเทคนิคเมซีนี่ตาบ้าสามมันนี่นเลกวาตาหอวมูตกาเนาะตาหอวมูตกาเนี่ยรบรรดาคุณบ้าอามิลปบรรดชิค,า,คา,ยยาลิยาลีอาอยุ่กเวลาอามิลผู้หญิงฆ่าใคร่เต๋อเนาะไม่ไม่เลอะพวงยกเราข้อนี่เด้ออ่า อมีเลาะกว่าญาครนี่เอ่อโถบ้ายตาป่มมุตรีเนาะโดนทัชมายเลดี้อะมายโกลอ่ะจีจานี่บ่เนาะเอ่อโถบ้ายตาป่มมุตรีเมซีกลัวบ้านนึงบ้านเลาะกว่าท่าข้อมูลการนี้กระติธนวัฒน์ชัยเทวิจานี่เวลาจะโลกอยู่ซะแล้วอ่ะยตาโถ่อุ้ยฆ่าพยาแบกตัวนี้อาจารย์ไหนไปเอ้าเอาเวปว่ามาท่ากระซอกตีกว่าอยู่ใจเทวดานั้นเมืองอันเลาะกว่าท่าข้อมูลการนี้ เนอโทบา้าเยตาผม,มอึดืดตาของมุดกันนี่เน็ดดอรซีอาร์คอมิโยติาจารเลเอาเวตีกว่าเวด้ากัตติตาร่าม,มอทวัชชัยนี่ก็แบบว่าไปดูหนังเรื่องนี้บ้างไงกัตติทาร่าเวิดเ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 ดดีล้อดอาคอมิโยไวจานนี่นี่เกลือบ้าเลยอ่าเด็กกับบ้านแหละเพราะตาของมุดกไกหมอเอาเวตีเวเด้าเบิร์กเทคนิคนี่ท้องมาเกิดมาไม่ทันใช่ไหมออน้องคนรุ่นใหม่ใช่ไหม อ๋อเจวีด้าต่าของมูลกาไม่ตาขอมูลอลดล้วหรว่าเดบ๋บ้านๆรูปเล่เราะกลิบปัิเสียเกบกว่าเสื้อตัวเอโซถ้าผู้หญิงข้าใครจะแต่เอสมมติว่าโดยทั่วไปอะถ้าเป็นเราอนี้นะใครมาทำน้องน้องเอาเว้เจวีดาจีจอีเนาะโถว่าอย่างถ้าผมมือถึงกนีีเด้อเนาะดี่เดพิารณดูเจวด้าเนาะแต่าผมมือเลยไปเอวอาะไกนีีเด้อป้าไม่ให้ถบูป้านี้ นนก็นกวาผูปชาตาดีเลยเอาเวจากันดกทีาหมาตังสอกล่ะเนี K ่ามีมาบุบันนกถ้าผมมือเนี่นกเตดีเลยตัวได้ผู้ชายใ่ปะครมาทาแฟนเราน้องจะทำไง้างปฮะไม่ใช่แค่กเอาเวาหมาตังสอกล่ะตเชิงดังอยอ๋อปมีให้ถมบุตัผมมือดื้อตาบ้าเกือกขยะถ้าถ้าผมมือไอนอเนะก็ที่ตานาเทวดา้เทกือกขยตะกะบาฟังอย่างเดียถามว่าจะทำอะไรไหม นกมามันนึกดีเลยเตว่าอันนี้ดีนกคือกิจกานแตตาผมก็ถึงนกมาจระเลยฮะตามชื่อเรื่องเลยครับเดี๋ยวตารย์พูดผู้หญิงข้าอย่างแบบตาสู้ๆกาชิกาสู้ๆเราเตว่าดีสุดเลยตาของมูอามีอัตโตนี้หรอเนาะโทบ้าเหยียบตาผมมึงตะรีรู้รู้หรอเตวีดาพอแล้วไม่ไม่ไม่พูดตอบคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนเตวีดาดีอีเนาะประธการโดอนการนี่เดาจะดีโซ้หลอทราบ้า ไม่มีการปกป้องอะละแบบผมผมไม่ไม่ลำใจแค่นี้แค่นี้เติมไวดาอันน้อก้อนดี๋ยดูท่ากี้เว่นี่เกือบ้าเลยตากี่เหตุหัวจุกหัวโคบะหมอเทวดาไม่ลำย้ายไม่เหมือนตาดูเหลีเยนที่บอกพูดมากไปเดี๋ยวกระเทือนโอเคเปอร์มิเตอร์อาเจเร์เด็กกับบ้านรูบ้าฉี่บ้าฝึกอืมโอเคแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยไม่รู้แหละวันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะต้องจัดการบางอย่างได้โอเคกะที่ตะราหมอทวัชชัยเทวดาแลยไม่ม่บ้าผึ้งสาหมอเทวดา ตาตันนั้นแล้วตาตาผมือปราเมมาสีตาตาเจจานี่เนี่ยดูเตยบ่าบ่าจอาซัวเจอว่ามตัวเลื่อมเมตัโทโทเมตัตอตอตหลอกเตเวดาเนาะตาตาปราเม่นี่ผ่านนองกับบา้าขอบคุณมากครับเอาเวทเตวด้าเจเจนี่หรอเนาะเอ่อปราพราท่านเรกว่ามาตากงซ่อปราพราท่านเรกว่ามาตากงซ่อวีรนีเนี่ยนาดีหยาดีหรอเนาะเอาเว้ในม่เวด้าเอ่อตาคือตาตุ๊กตา เลาะล้อโชโกโมจิเนาะน้ํามีกี่ยามมีกี่ชุมดาอย่ากระตุ้มบ้าขันตะตะกลัวตะไขนี่คือปัวอดีอ่ะมีปัวเตเนาะอีชม่ากระโชโมจิจานิโอมอเอออาโคตะตะหนีนอนนะเก้าบวกความโดนกายะไว้ดิไม่มีเตชุเตชาอเวตมุนีตาอะตะบวกความบึดเทคนิคบ่ามอนอนที่แสดงที่ตราหมอทวชชัยเตไว้ดาหรอดีนะเมปาตาเอตดกาตูนั่นน่ะตะเอติดดกายะ နတဟေထောတေဒနောတူမိဘာနေတပပလာထောတတာခူတာရေနောတေချေဘာနမေပကလူးနီနာနမေပကချီနီနာနမေပကနော့မာပေပာမာလေပတာစခေတောနောလေတမ္မေပွာဘူပရာတီတမ္မေပွာလေ ກະເຕເຕມາລະບູຕີ້ລະເມືເຈບາ nó ta e tó ລະເມືເຈບາສຸຍເມືອລະເມືເຈບາປາລະສິຂໍຕິຍານລະເມືເຈບາປາບລູເລນຕາເກເຕປໍບໍ່ຍານເນດາລະເມືລະອຸຈິເພເລນລະອຸລະເລປູລີປູເພເລເຕກະຊູເລນະຕາປາຟລາຕົ້ນະຕາບັກ nó ta ນີ້ເອີດເຕວະນາອະປໍຕໍ່ຈິຈານນີ້ບໍ nó ຄູຕາຕໍ່ນີ້ເທວະດາລະເມຊິນລະເລກວາກວາຕາຂອງມູດະການິນໂທບ້າຍີຕາຂອງມູດະຣີ nó ຂໍເມນລະເກລົບໂປຄວາດນົດທການຍານນີ້ລະນະຕາກະຮູກິຍາ โบอาลเนเอออทรากะบอออนออจิกะกะเตือนี่เดนอกะบะเฮปะพลาราเอตะเกตากโลเวเนดียะฮีอะคาตติบาร์เจกะบ้าลูตามูตาร่าตูลอตอลอนอมียะตอปมุลิเอบ่าวดอตากัญญ์จอซูอะจอวามาซีดิเตบะบาร์ยะกะบะเลลูเบลลูกวอเลจิกะจาโลนอบาชานากิดอเบิร์ดเปตติอาเวเฮปะพลาโทอะตากิตากตุดีเนนนอตะชีบะนออะเมญะลอมาบุ กะลามิเลโอกินเลปูเลปูเปเลตึกชูเลเฮเตบะบาเออาฟอนตาดานีดาเกโทมาตาฟุกะติตาซากะติตาทาคุซาวีเลกะทิตราหมอทวัชชัยดอตาชิกะกูดูการนีอาโฮตุมานอโปตตูลบะเฮจิโนนอปาพลาทอเวดัดออปรัมมาตากะสอนนีออ คือชุมนุมดิสอเดอร์ทาคิกายเจียเยดาเยชุมนุมดิสอเดอร์ทาคิกายอตาชุมนุมเซกอนี่เนาะเอาไว้ไม่ไว้ดาววิดีโอคลิปปุ๊บก็ปุ๊บละครับเนาะเลอกว่าออกวุบลอนี้จิตชุมนุมตากว่าตบลึกเนาะอ่าแม่ก็ก็บอกเข้าอื่นนี้เจียเก๋เนาะเอ่อโทบาเยตาปมื้อตึ๋งอีปาราดิษิญาติของไทยหลอกตบลึก